คือลูกค้าจะมั่นใจว่าทุกปีที่เราจะส่งมอบประสบการณ์ดีๆให้คือเรื่องอะไรบ้าง แล้วเรากำหนดเลยค่ะว่า ผลลัพธ์ที่ลูกค้าต้องการแล้วมันยัง มันยังไม่เป็นเป็นที่พอใจของลูกค้า เราจะขยับผลลัพธ์ตรงนี้ให้มัน achieve ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการตัดสินใจของพี่ซึ่งเมื่อก่อนก็ว่าเร็วแล้วนะ ตอนนี้มันเร็วได้มีคุณภาพตรงที่ว่ามันตัดสินใจบนข้อมูลที่มีอย่างเรียลไทม์การตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้องจะทำให้เรามีโอกาสพิสูจน์ผลลัพธ์ได้เร็วกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่เราได้แล้ว แล้วลูกค้าพอใจแล้ว เราก็จะพยายามหาวิธีการที่ขับเคลื่อนผลลัพธ์ที่ดีในระดับถัดไป การหา solution ใหม่ๆ หรือหาผลลัพธ์ที่จะให้ solution ที่ดีให้กับลูกค้าเนี่ย เราจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าได้อย่างที่เขาไว้วางใจค่ะ